สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพามาดูบ้านสวนพร้อมที่ดิน ขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะตำบลลำไทรอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นบ้านสวนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ มีบ้านที่เป็นห้องพักแบบนี้ค่ะ เป็นหอพักนะคะสองห้องค่ะ แล้วก็มีติดกับคลองลำไทรนะคะ บ้านสวนติดคลองสิบสองลำไทรค่ะ ที่ดินอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบสองนะคะ ตรงนี้เป็นคลองใหญ่ขนาดเกือบยี่สิบเมตรนะคะ ยกแปลงสี่ล้านบาทค่ะ ฟรีค่าภาษีค่าโอนโฉนดครุฑแดง เข้าไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ น้องลี่ลี่วันนี้พามาอยู่ที่ไหนคะ
ที่แปลงที่ดินค่ะ
เป็นที่ดินขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงานติดคลองสิบสองลำลูกกา
อืมสวยมากเลยนะคะว่าเนี่ยก็เหมือนจะดูเก่าแต่ว่าเราสามารถปรับปรุงใหม่แล้วก็ให้เป็นได้สวยได้กว่านี้อีกค่ะ
เป็นหอพักนะคะ เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเดิมเขาให้คนงานแล้วก็ท่านเจ้าของพักอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นที่ เอ่อลานกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาถ้าคุณลูกค้าสนใจเท่าไหร่คะน้องลี่ลี่
สนใจสี่ล้านบาทนะคะ
ราคาเท่าไหร่นะ
สี่ล้านบาทค่ะ
โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่กลางของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนที่อยู่เนี่ยค่ะ เดิมเป็นโรงงานที่ผลิตไฟเบอร์นะคะ หอพักแบบนี้ให้นะคะสองห้องเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะสองห้องเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้วยค่ะ ทางเข้านะคะก็คือคลองสิบสองเข้ามาเนี่ยค่ะ แค่หนึ่งร้อยเมตรนะคะ เข้ามาก็จะมีบ้านของเจ้าของเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้เอ่อเอ่อปล่อยร้างไว้นะคะ ไม่มีคนอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องชายนะคะ ซึ่งติดกับแปลงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะโฉนดหนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ หลักเขตจะอยู่ตรงนี้ค่ะหนึ่งไร่หนึ่งงานนะ นี่ สีแดงนี้นะ ค่ะ แล้วก็ไปตามแนวนู่นเลย แล้วก็ด้านข้างก็เป็นลำรางที่เป็นกอไผ่เหมือนกัน แนวจากตรงนี้นะ ไปเนี่ยค่ะ ประมาณห้าสิบเมตรนะคะ ก็จะถึงคลองสิบสองลำไทรเลยค่ะ ด้านหลังของแปลงที่ดินที่ตะวันตกติดกับคลองลำไทรคลองสิบสองแปลงนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นลานนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ก็เทปูนซีเมนต์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีเป็นห้องพักแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่
ทุกคนสวยมากเลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นลำรางนะคะ ท่านจะมา ทำสวนหรือจะมาถมให้เต็มไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็น ยกเป็น ภาระจำยอมนะคะ เราก็ได้โฉนดด้วยค่ะ ค่ะเดิมท่านเจ้าของก็ใช้เป็นทางเข้าประตูนี้นะคะ ผ่านแปลงที่ดินของน้องไปนะคะ ก็ท่านมาพัฒนาเป็นทางเข้าส่วนตัวนะคะ มาตรงนี้ ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ดินถมแล้วนะคะ ในตอนนี้ก็จะเป็น สิ่งปลูกสร้างที่เดิมอยู่ก็จะมีเป็นห้องเช่าสองห้องให้นะคะแล้วก็จะเป็นลานปูนซีเมนต์ค่ะ ส่วนนี้ก็จะมีเป็น ปลูกไม้ผลนะคะ มีมะม่วงค่ะแล้วก็มะนาวท่อนะมีแนวรั้วให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะตรงโซนนี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะที่เป็นที่ว่างค่ะ นะ แล้วก็ฝั่งนี้จะติดกับ รำรางของเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งเดิมนะคะบรรพบุรุษก็คือเป็นวิถีบ้านสวนนะคะก็จะผันน้ำจากคลองสิบสองเข้ามาแปลงที่ดินเนี่ยค่ะ ส่วนของตัวบ้านนะคะหันหน้าทางทิศเหนือค่ะ ที่ดินนะคะหันหน้าทางทิศตะวันออกตะวันตกแต่บ้านเนี่ยค่ะหันหน้าทางทิศเหนือนะ ค่ะ ก็มีส่วนที่เป็น อ่า ศาลานะคะเดิมแล้วก็มีลานจอดรถค่ะ ก็เป็นห้องพักทั่วไปนะคะก็มีประตูหน้าต่างหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีทั้งหมดสองห้องค่ะ แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็น ภายในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นห้องพักนะคะ สองห้องค่ะ ที่กว้างมากๆเลยนะคะทำเลดีมากด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองค่ะค่ะตรงนี้ก็คือเป็นลำรางนะคะซึ่งจะดึงน้ำจากคลองสิบสองเข้ามาทำสวนหรือใช้ประโยชน์จากเอ่อ ที่ดินของเราได้เลยค่ะ นี่เลยนะ เนี่ยค่ะมองเห็นถนนวิ่งเข้าออกนะคะตรงนี้เลยนะ ค่ะตอนนี้ก็คืออยู่ที่หลังบ้านนะคะก็ เป็นบ้าน ที่เป็นห้องพักค่ะทำเป็นสองห้องนะคะเดิมเจ้าของพักอยู่ที่นี่ค่ะแล้วประกอบกิจการเป็น โรงงานไฟเบอร์นะคะ ก็เป็น แบบหนึ่งห้องโถงนะคะแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ นี่มีเป็นสอง ห้องแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของแปลงที่ดินค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นลำรางด้านข้างหลังนะคะ ก็ถ้าเรามองรูปของแปลงที่ดินนะคะ ก็คือหน้าของแปลงที่ดินนะคะ ติดกับถนนคลองสิบสองที่ตะวันออกค่ะ หลังแปลงติดกับ เอ่อ คลองสิบสองทิศตะวันตกนะคะ เนี่ยค่ะ เดิมตรงนี้ค่ะ ก็เป็นอาคารพวกเต็นท์ห้องพักอะไรเงี้ยค่ะ เจ้าของก็รื้อถอนให้หมดแล้ว เหลือเฉพาะสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะ ก็จะเป็นอาคารจอดรถแล้วก็ห้องพักให้สองห้องแบบนี้ค่ะ คลองธรรมชาตินะคะ เกือบยี่สิบเมตรค่ะ นี่เป็นคลองลำไทรนะคะ ด้านหลังติดคลองนี้เลยนะคะ หอพักนี้ก็คือจะหันหน้าทางทิศ เหนือค่ะ นี่ ถ้าแปลงที่ดินนะคะ เข้ามาก็คือจะหันหน้าทางทิศตะวันออกค่ะ ติดกับถนนลำลูกกาคลองสิบสองค่ะ เข้ามานะคะ เจอที่ดินแปลงนี้ค่ะ ด้านหลังก็ติดกับคลองลำไทร ค่ะ นี่ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะหนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะ ทางเข้าเป็นภาระจำยอมนะคะ เราถือ กรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของโฉนดแปลงภาระจำยอมก็คือให้เพื่อนบ้านที่เป็นน้องเขาอะค่ะสามหลังได้ใช้ประโยชน์นะคะ ทางที่ดินเข้ามาให้เราส่วนด้านข้าง ก็ไม่ได้ทำเป็นถนนนะ คือเขายกเป็นภาระจำยอมใช้ร่วมกันเดิมเป็นลำรางค่ะ ถ้าใครอยากจะมาทำถนนก็ทำได้แต่ของเราก็คือทิ้งว่างไว้นะคะ นี่ ภายในของห้องพักค่ะ ก็จะมีส่วนที่เป็น ศาลายื่นออกไปนะคะ ให้จอดรถได้ค่ะ นี่ด้านข้างของ ห้องพักนะคะ นี่เป็นห้องพัก แบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ นี่ห้องนี้มีแอร์ด้วยนะคะหนึ่งเครื่องค่ะ เป็นแอร์ไดกินนะคะ ส่วนนี้ค่ะก็เป็นที่ว่างที่ เจ้าของปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศที่เป็นบ้านสวนติดคลองหายากมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะ อยู่ห่างจากถนนเนี่ยค่ะ คลองสิบสองลำไทรนะคะ เพียงหนึ่งร้อยเมตรค่ะ เข้ามาก็จะเป็นบ้านของ ญาติของแปลงนี้นะคะสองหลังซึ่งทำเป็นถนนภาระจำยอมให้จนมาถึงทางเข้าที่ดินของเราเลยนะคะ ส่วนที่ดินของเราค่ะ ก็จะเป็นลำรางค่ะ ซึ่งจะดึงน้ำออกมาจากคลองสิบสองค่ะ ทั้งปีเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นต้นไผ่อะค่ะถ้าท่านเจ้าของเข้ามาก็คือแค่ หรือถอนต้นไผ่เนี่ยค่ะเขาจะเป็นเขตของที่ดิน ซึ่งตอนนี้ล้อมรั้วให้หมดแล้วนะคะ พิเศษมากๆนะคะ ยกแปลงค่ะ ขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงาน เพียงสี่ล้านบาทค่ะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ
ทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์หนึ่งห้า ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทปทุมธานี สามศูนย์หนึ่งห้า อีก สี่ กิโลเมตร